สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ ดิฉันมีอาหารปลายี่ห้อ Optimum ค่ะ มาแนะนำให้กับทุกท่านที่เลี้ยงปลาสวยงามทุกชนิดนะคะ อาหารปลา Optimum ค่ะ เป็นอาหารปลาที่เหมาะเลี้ยงปลาสวยงามทุกชนิดทุกสายพันธุ์ค่ะ ช่วยนะคะ เร่งโต เร่งวุ้น เร่งสีให้ปลามีสีสันสวยงามค่ะ ใช้กับปลาทองค่ะ ปลาคาร์ฟ ปลาสอด ปลาหมอสี ปลาเทวดา และปลากัดค่ะ อาหารปลา Optimum นะคะ มีสารอาหารค่ะ ที่ทำให้ปลามีสุขภาพแข็งแรงค่ะ และยังมีส่วนนะคะที่ทำให้สีของปลานะคะ สดใสสวยงามยิ่งขึ้นค่ะ อาหารปลา Optimum นะคะ ใช้แล้วน้ำไม่ขุ่นค่ะ วันหนึ่งนะคะ ที่เราควรให้อาหารปลาค่ะ เราควรให้อาหารปลานะคะ วันหนึ่งสองถึงสามครั้งค่ะ ควรให้อาหารปลานะคะ ในปริมาณที่เพียงพอค่ะ ไม่ควรให้อาหารปลาในปริมาณที่มากเกินไปนะคะ เราขายสินค้านะคะ ในราคาถุงละ เจ็ดสิบ บาทค่ะ หากท่านใดนะคะที่สนใจสินค้าของเราค่ะ สามารถสั่งซื้อได้ทางเบอร์โทรศัพท์นะคะ ศูนย์ แปด สี่ หก หก สี่ สี่ แปด แปด เจ็ด ค่ะ คุณจีค่ะ หรือทาง Facebook นะคะ ครูจี Pakeechay ค่ะ หากท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อมาได้เลยค่ะ ตามที่อยู่นะคะ ขอบคุณค่ะ